ยังไง
ลุงหยิบไปเลยเกลหยิบเกลหยิบใส่ให้ลุง
ดูสิ ปั้นปั้นยังไง อ่ะให้มือใส่มือลุงใส่มือลุงขนาดไหน
ก้อนใหญ่เลย
ลุงกะไม่เป็นนะลูก
ก็ใหญ่ไง
นะลุงกินไม่อิ่ม
อ่ะ ขอลุงหน่อยสิอันนี้ให้ลุงนะ แล้วไหนให้ลุงล่ะ
ใหญ่มาก
โอเคโอ้ ให้ลุงกินหมดนี่เลยเหรอ ลุงกินไม่หมดหรอก
แล้วไหนอะปลาอยู่ตรงไหนอะคะ
เอาแค่นี้ก่อนได้ไหม
ใจตุ
อ่ะปลาปลาไหนต้องเอาปลาไหนลูก
อันใหญ่อันใหญ่
อันใหญ่อร่อย
อันนี้นะ
ปลาใหญ่
เออนั่นแหละ
นี่เหรอ อืม
เกลเกลช่วยแบะ
ค่อยๆ
เอาค่อยๆค่อยๆแกบอกค่อยๆ
แบะแรงๆเลยเกล
อ๋อ นี่ลูก
กรอบ
นี่นี่ได้แล้วลูก นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมลูก ฮะ
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย
อ๋อชอบกินปลาอย่างนี้เหรอ
ชอบปลาแห้งค่ะ
เร็วก็เหนียวลุงอีกหน่อยแล้วลูก
ถ้าเราเจอของอร่อยเราต้องแจกเพื่อนใช่ไหมคะ
สั่งให้ลูกเอามา
แม่อร่อยจริงนะเนี่ยหิวพอดีเลย
อ๋อเอาไปหมดเลยแล้วกันใช่ไหมโอเค ดูดิ
เขาไม่ทำ
โอเคเอาไปแบบนี้เลยแล้วกันคนชมแม่ชมเยอะมากนะว่าเลี้ยงลูกแบบติดดินมาก
คือเอาจริงพี่หนุ่มคือชมอ่ะไม่ได้
เกลไปเอาปลามา
ตั้งแต่ตอนพี่สายพี่พาละ ก็ไม่ได้มีความคิดว่าจะต้องเลี้ยงให้ติดดินหรือว่าจะต้องเลี้ยงเป็นไงคือเลี้ยงตามสภาพอ่ะ
อืม
มันสถานการณ์มันเป็นยังไงก็คือ พาไปอย่างนั้นก่อนที่จะคลอดลูกเนี่ยก็มีคิดเหมือนกันว่าฉันจะต้องเลี้ยงแบบอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นจะต้องนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเวลากินข้าวจะต้องนั่งเป็นระเบียบจะต้องไม่เดินไปอย่างเงี้ยแต่พี่เชื่อป่ะพอมันออกมาแล้วอะ
อืม มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย
เราลืมไปหมดเลยว่าเราเคยคิดอะไรไว้เพราะว่ามันเหมือนมันด้นด้นไปแต่ละวันเนี่ย
อืม อืมอืม
มันก็คือเลยไม่มีแบบ ไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีแบบแผนแล้วก็ ดูเขาไปอะไปตามสถานการณ์มากกว่า
อืม อืม
เพราะว่าลูกจะสอนเราว่าเรากำหนดอะไรไม่ได้
อ่า
เออจากการที่จากที่เราเคยเป็นคนที่แบบเหมือนเป็น control freak แล้วก็ชอบแบบ ชอบอะไรที่มันเป็นแบบเป็นแผนแล้วก็
เป๊ะเป๊ะ
ที่เรา control ถึงเวลามันมันมันไม่ได้ให้เด็กไม่ได้ให้ความความร่วมมือแบบนั้นกับเราเพราะฉะนั้น
อ่า ปั้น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 ยังไง
ลุงหยิบไปเลยเกลหยิบเกลหยิบใส่ให้ลุง
ดูสิ ปั้นให้มือใส่มือลุงใส่มือลุงขนาดไหน
ก้อนใหญ่เลย
ลุงกะไม่เป็นนะลูก
ก็ใหญ่ไง
นะลุงกินไม่อิ่ม
อ่ะ ขอลุงหน่อยสิอันนี้ให้ลุงนะ แล้วไหนให้ลุงล่ะ
ใหญ่มาก
โอเคโอ้ ให้ลุงกินหมดนี่เลยเหรอ ลุงกินไม่หมดหรอก
แล้วไหนอะปลาอยู่ตรงไหนอะคะ
เอาแค่นี้ก่อนได้ไหม
ใจตุ
อ่ะปลาปลาไหนต้องเอาปลาไหนลูก
อันใหญ่อันใหญ่
อันใหญ่อร่อย
อันนี้นะ
ปลาใหญ่
เออนั่นแหละ
นี่เหรอ อืม
เกลเกลช่วยแบะ
ค่อยๆ
เอาค่อยๆค่อยๆแกบอกค่อยๆ
แบะแรงๆเลยเกล
อ๋อ นี่ลูก
กรอบ
นี่นี่ได้แล้วลูก นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมลูก ฮะ
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย
อย่างนี้เหรอ
ชอบปลาแห้งค่ะ
เร็วก็เหนียวลุงอีกหน่อยแล้วลูก
ถ้าเราเจอของอร่อยเราต้องแจกเพื่อนใช่ไหมคะ
สั่งให้ลูกเอามา
แม่อร่อยจริงนะเนี่ยหิวพอดีเลย
อ๋อเอาไปหมดเลยแล้ว